เขาเอาสิงโตมาเล่นทุกวันไหม
ก็ออกไปรอบๆหาดพวกคุณไม่เห็นเหรอ ถ้ามันหิวมามันก็คงจะกินคนอ่ะ คุณก็รู้นี่เวลามันโมโหมันคืออะไร
อ่า เออ
ก็เป็นคนผิวดำนะ
อืมไม่เขาเอาสิงโตมาเล่นทุกวันไหม
ก็ออกไปขี้ไปเยี่ยวไปรอบๆหาดพวกคุณไม่เห็นเหรอ
โอ้โหไม่เห็นผมมาแล้วไม่ค่อยเจอเลย
นึกว่าเขา หนูก็เลยบอกว่า
อืม
ทำไมอ่ะเขาไอ้ตำรวจเขามาถูกกฎหมายหรือว่าอะไรตำรวจไม่ค่อยให้สิงโต
อืม
เขาออก
อืม
เพ่นพ่านนะ
อืม
ก็คุยกันอยู่นะ
อืมแล้ว
ไม่ใช่ว่าไม่คุยนะ
อ๋อ
ก็สงสัยว่า
คุยกับเขาอะเหรอ
ไม่ใช่คุยกับกับ ตัวเองกับคนรู้จัก
ผู้อ่านเราจะสงสัยไปทั่วเหรอ
เราก็นึกว่าเป็นแมวหรือเป็นอะไรก็ถ่ายก็เห็นสิงโต
อ๋อ อ๋อ
ขับรถสวยไปด้วย
อืม คุก
รถถูกเปิดประทุนใช่ไหมที่ลงติ๊กต็อกแต่
อ่าใช่ กลัวไหม
ก็หนูก็ว่าถ้ามันหิวมามันก็คงจะกินคนอ่ะ
เหรอ
เพราะว่าเห็นผู้หญิงเขาซื้อไก่ให้ทุกวัน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อกินเหม็นไหม
โอ้ยเหม็นเยี่ยว
อ๋อ
เวลาปิดประตูก็ร้องว้าว้า
เออ
คุณก็รู้นี่เวลามันโมโหมันคืออะไรเขาบอกว่าเขาเที่ยงแต่ไม่รู้
ฮะ เออฮะ เจอเขานานไหมเคยเขาอยู่เป็น สิงโตมาเอามานานยัง
ไม่เขามา ประมาณเดือนหนึ่งมั้งที่มาอยู่นี่นะหนูก็นึกว่าพวกคุณอนุญาตให้เข้ามา
ประมาณเดือนหนึ่ง อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ว่าที่หนูสงสัยคือคนไทยไม่ให้นะมันผิดกฎหมายนะหนูก็พูดอยู่
อ๋อ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ